เรามาดูตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้ Discriminant Analysis นะอย่างเช่น ของบุษยาชัยเวชที่เขาศึกษาในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยคัดสรร กับความตั้งใจจัดฟันตามแฟชั่น ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ โดยปัจจัยคัดสรรของเขาเนี่ยก็คือตัวแปรต้นเนาะก็จะมีเจตคติการคอยตามกลุ่มอ้างอิงแล้วก็การรับรู้การควบคุมพฤติกรรมนะคะแล้วก็ตัวแปรตามก็คือความตั้งใจจัดฟันตามแฟชั่นซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือใช่กับไม่ใช่ วัตถุประสงค์อันนี้เขาก็จะตั้งว่าเพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการจำแนกกลุ่มความตั้งใจจัดฟันตามแฟชั่นของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เขาจะระบุสถิติ ลงไปในชื่อเรื่องเลยเนาะก็คือการวิเคราะห์ตัวแปรจำแนกกลุ่ม ป่วยซ้ำและไม่ป่วยซ้ำของผู้ป่วยจิตเภทไทยมุสลิมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นของณนภานะคะ โดยมีวัตถุประสงค์การวิจัยก็คือเพื่อวิเคราะห์ตัวแปรและลำดับความสำคัญของตัวแปรตัวแปรที่ว่านี้ก็คือตัวแปรต้นได้แก่ อายุระดับการศึกษาอะไรพวกนี้ค่ะไปจนกระทั่งถึง การแสดงออกทางอารมณ์ในครอบครัว ที่สามารถจำแนกกลุ่มป่วยซ้ำและไม่ป่วยซ้ำของผู้ป่วยจิตเภทไทยมุสลิมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้วิจัยเนาะบางทีก็ จะมากำหนด มาระบุนะคะว่าตัวแปรต้นเนี่ยมีอะไรบ้างในวัตถุประสงค์แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะไม่ระบุในตัววัตถุประสงค์ใช่ไหมคะเราอาจจะไประบุอยู่ในขอบเขตด้านตัวแปร หรืออาจจะไประบุในสมมติฐานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูการเปรียบเทียบระหว่าง discriminant แล้วก็ logistic regression นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือวัตถุประสงค์การวิเคราะห์นะคะ ก็จะใช้ ศึกษาในการจำแนกกลุ่มหรือปัจจัยที่ทำให้กลุ่มต่างกันแล้วก็สามารถที่จะพยากรณ์กลุ่มให้กับหน่วยใหม่ได้ ระดับการวัดนะ Dependent variable ก็คือตัวแปรตาม จะต้องเป็น non-metric ใช่ไหมคะหรือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือเป็นข้อมูลเชิงกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะที่มีตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปนะคะ ตัวแปรต้นจะเป็น metric หรือเป็น non-metric variable ก็ได้ แต่ถ้าเป็น non-metric เราก็จะต้องแปลงเป็น dummy ใช่ไหมคะ และต้องทราบก่อนว่ามีกี่กลุ่ม แล้วก็ทราบว่า subject หรือหน่วยตัวอย่างเนี่ยอยู่กลุ่มใดนะคะ แล้วก็ต้องอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ข้อตกลงเบื้องต้นที่เหมือนกันก็คือตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระเนี่ยจะต้องไม่มีความสัมพันธ์กันสูง หรือไม่มีปัญหา multicollinearity นะคะ แล้วก็ค่าสังเกตหรือหน่วยตัวอย่างเนี่ยจะต้องเป็นอิสระกัน ในส่วนที่ต่างกันนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของ discriminant เนี่ยสมการความสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ในรูปเชิงเส้นก็คือสมการนี้เนาะเชิงเส้นก็คือจะอยู่ในรูปสมการกำลังหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นโลจิสติกเนี่ยสมการความสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ในรูป S curve นะคะซึ่งสมการ prob ของการเกิดเหตุการณ์ที่สนใจศึกษาเนี่ยก็จะเท่ากับค่านี้ ในเรื่องของการพยากรณ์ discriminant เนี่ยจะพยากรณ์ว่าสมาชิกใหม่เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มใดของตัวแปรตามใช่ไหมอย่างเช่นตัวอย่างของเราก็จะพยากรณ์ว่าจะอยู่ในกลุ่มที่ได้รับรางวัลดีเด่น หรือรางวัลชมเชย หรือว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นโลจิสติกเนี่ยเขาจะพยากรณ์ว่าโอกาสที่แต่ละหน่วยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่สนใจศึกษา ที่เขากำหนดเป็น y เท่ากับหนึ่งอย่างนั้นนะคะอย่างเช่นโอกาสที่จะซื้อสินค้า โอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะ ข้อตกลงเบื้องต้นของ discriminant ตัวแปรอิสระหรือเวกเตอร์ของ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ พี เนี่ยนะคะจะต้องมีการแจกแจงเป็นแบบ multivariate normality แล้วก็เมทริกซ์ความแปรปรวนร่วมของทุกกลุ่มเนี่ยจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะหรือ homogeneity of covariance matrix เนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นโลจิสติกเนี่ยจะไม่มีข้อตกลงเกี่ยวกับสองเรื่องนี้เลย ค่าอำนาจการทดสอบ power of the test เนาะใน discriminant นะจะมีอำนาจการทดสอบที่สูงกว่าถ้าข้อมูลเนี่ยเป็นไปตาม assumption นะหรือเป็นไปตามที่กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นโลจิสติกก็คือถ้ามันเป็นไปข้อมูลมันเป็นไปตาม assumption พวกเนี้ยนะ อันเนี้ยก็จะมี power of the test ที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม เอส พี เอส เอส เนาะ ตัวแปรอิสระที่เป็นตัวแปรกลุ่มหรือตัวแปรเชิงคุณภาพเนี่ยค่ะ มันจะเป็นปัญหาในการวิเคราะห์เพราะว่าเราจะต้องทำการแปลงเป็นดัมมี่เองเนาะเหมือนในกรณีที่เราวิเคราะห์ regression อย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นโลจิสติกเนี่ยก็คือในโปรแกรมเนี่ยก็จะแปลงเป็นดัมมี่ให้ให้เลยนะคะ มาดูขั้นตอนการวิเคราะห์ Discriminant Analysis ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการทดสอบ assumption หรือข้อตกลงเบื้องต้น แล้วก็ เงื่อนไขที่สำคัญนะก็คือ เราก็จะตรวจสอบว่าตัวแปร ต้นหรือตัวแปรอิสระเนี่ยมีการแจกแจงเป็นแบบปกติไหมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะทดสอบด้วย Kolmogorov Smirnov แล้วก็ Shapiro-Wilk ใช่ไหมคะ ในกรณีที่เป็น univariate เนาะ แล้วก็เปรียบเทียบความแปรปรวนร่วมของตัวแปรอิสระทุกกลุ่มนะคะ หรือ homogeneity of covariance อันนี้เราก็จะใช้ box M test ใช่ไหมคะ แล้วก็ assumption ที่บอกว่าจะต้องไม่มีปัญหา multicollinearity ก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันสูงเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะ ใช้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ของเพียสันนะคะ ก็คือค่า R เนาะ แล้วก็เงื่อนไข ที่สำคัญอันนึงก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกลุ่มของแต่ละตัวแปรต้นนะคะ อันนี้เราจะวิเคราะห์ด้วย Wilks Lambda นะคะ โปรแกรมเขาก็จะสร้าง discriminant function มาให้เนาะ แล้วก็ทำการทดสอบว่า discriminant function เนี่ยสามารถที่จะจำแนกกลุ่มได้ดีเพียงใด อันนี้ก็จะ ใช้พวก eigenvalue canonical correlation แล้วก็ค่า Wilks Lambda นะคะในการพิจารณา แล้วก็มีการพิจารณาว่าตัวแปรอิสระหรือตัวแปรจำแนกกลุ่มตัวใดที่มีความสำคัญหรือมีอิทธิพลต่อการจำแนกกลุ่มใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะใช้ discriminant loading หรือ structure matrix นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะดูว่า discriminant function ตัวนี้ค่ะ มีความสามารถในการจำแนกกลุ่มเนี่ยถูกต้องเนี่ย ร้อยละเท่าไหร่ นะคะ